ถ้าต้องเริ่มทำแบรนด์ใหม่ครับ ให้เริ่มตามนี้ทุกคน Yo what's up ผู้ประกอบโกยทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าเฮ้ยถ้าจะต้องเริ่มแบรนด์ใหม่มันควรจะเริ่มยังไงดีนะครับ มันสับสนซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ว่ามันจะเริ่มยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราต้องไปค้นหาก่อนครับ หาอะไรหาสินค้าและบริการทุกคน หาก่อนว่าเฮ้ยแล้วความต้องการของตลาดอ่ะมัน matching กันไหมนะครับ อย่างเช่นว่าเฮ้ยตลาดที่เราอยากจะทำเนี่ยมันก้อนเค้กนะครับใหญ่แค่ไหน แล้วพอมาถึง category นะครับมันมันเพียงพอไหมนะครับ แล้ววิเคราะห์ตัวเราเองนะครับกับคู่แข่งนะครับในส่วนของ SWOT นะครับ SWOT นะครับก็คือมีจุดแข็งนะครับ จุดอ่อนแล้วก็อุปสรรคนะครับ แล้วก็โอกาสนะครับ เรามาดูว่าเฮ้ยจุดแข็งของตัวเรา มันคืออะไรนะครับ แล้วจุดอ่อนในตลาดเนี่ยที่เขาขายกันอยู่แล้วเนี่ยเขามีจุดอ่อนอะไรนะครับ แล้วเรามีโอกาสไหมที่จะไปแทรกนะครับ ช่องว่างทางการตลาดนั้นนะครับ หรือว่ามันมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คนอื่นเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับ แต่เราทำได้ดี ถ้าแล้วเราก็ลองมานั่งวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวเลขว่าไอ้ก้อนเค้กก้อนเนี้ยมันใหญ่พอไหมหรือว่ามันคุ้มค่าไหมนะครับ กับที่เราเนี่ยจะไปลงเงินลงแรงนะครับ ที่จะไปลงไปลุยใน category นี้นะครับ ในสินค้าตัวนี้เลยหรือในหมวดหมู่สินค้าพวกนี้นะครับ โดยวิธีการที่ผมจะวิเคราะห์สินค้าและบริการนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ค่อยเล่นสินค้าตลาดหลัก หรือว่าเป็น mass market นะครับ ผมจะเล่นเฉพาะพวกสินค้าตลาดรองนะครับ หรือว่าสินค้าตลาดเฉพาะนะครับ หรือว่า niche market นะครับ ในส่วนนี้ทำไมผมถึงชอบเล่นเล่นตัว niche market ทุกคน เพราะว่า niche market อะทุกคนมันหมายความว่าเจ้าใหญ่เนี่ยเขาเขาไม่อยากลงมาแข่งกับเราอะคือ คือหมายความว่าเจ้าเล็กอ่ะก็ไม่ไม่อยากไม่ไม่สามารถสู้ได้อะแต่เจ้าใหญ่ก็ยังไม่ลงมาเล่นเนี่ยแหละช่องว่างทางการตลาดแบบเนี้ยผมจะชอบเล่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเจอตรงเนี้ยแล้วถนัดพอดีนะก็คือสามารถลงไปเล่นได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย niche market นะครับหรือว่าสินค้าตลาดรองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเพิ่งเกิดขึ้นมา สาม ปี ห้า ปีนะครับก็คือไม่นานมาก แต่พอมันเป็นตลาดรองไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นสินค้าตลาดหลักนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นพัดลมเนี่ยเป็นสินค้าตลาดหลัก แต่พอมาขีดเส้นใต้นะครับ พัดลมแล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับ ว่ามีพัดลมอะไรบ้างนะครับ ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่กี่ปีนะครับ ทุกคนอย่างเช่น พัดลมมือถือนะครับ พัดลมอะไรอีก พัดลมฟอกอากาศนะครับ พัดลมอะไรอีกนะครับ มีพัดลมไอเย็นอย่างเงี้ย แต่ว่าสินพัดลมไอเย็นเนี่ยมันค่อนข้างนานแล้วห้าปีสิบปีแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นสินค้าตลาดหลักที่ที่ในห้างในเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็ลงมาเล่นกันมากๆแล้วอ่ามีพัดลมอะไรอีก พัดลม พี เอ็ม พัดลมโรงงานพัดลมอะไรต่อมีอะไรนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับในในการที่เราจะลองคิดนะครับ สินค้าตลาดรองก็ลองเอาสินค้าพวกนี้นะครับ ไปขีดเส้นใต้ดูทุกคนก็คือเอาสินค้าตลาดหลักขีดเส้นใต้นะครับ แล้วลองคิดดูว่ามันมีสินค้าตลาดรองอะไรไหมที่เรานะครับถนัดเราทำได้ดีนะครับ แล้วก็คู่แข่งยังทำได้ไม่ดีพอหรือว่ายัง ไม่ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ แต่ว่าเราสามารถทำได้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วผมจะลงไปเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการมันสามารถทำได้ทั้ง ทั้งหมดเลยครับทุกคน ต่อมาเนี่ยทุกคนพอพอเราได้สินค้าและบริการแล้วเนี่ย เราจะไปเริ่มกันที่การตลาดทุกคน เราไปเริ่มกันที่การตลาดก่อน การตลาดเนี่ยมันก็มีหลายอันเนาะทุกคน จะเป็น influencer marketing ที่ที่ผมถนัดมากๆนะครับ หรือว่าจะยิง ad หรือจะทำคลิปนะครับทำการตลาดมันมีเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad หรือว่าการสร้างความรับรู้มันมีหลายกลยุทธ์มากๆนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยเราถนัดอันไหนเนี่ยเราไปลุยอันนั้น แต่บางคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แค่สินค้าและบริการดีแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องพึ่งการตลาดเลย ซึ่งผมยืนยันนะครับว่าไม่มีทางทุกคน มันเหมือนกับสินถ้าเปรียบเทียบสินค้าเราเนี่ยเหมือนกับดาราสักคนหนึ่งนะครับ ถ้าเหมือนดาราเซเลบริตี้สักคนหนึ่งอะต่อให้สวยนะครับ ให้เก่งให้หล่อแค่ไหนนะครับ ความสามารถดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเนี่ย แต่คุณไม่เคยออกสื่อเลย คุณไม่เคยที่จะได้ขึ้นเวทีเลย คุณไม่มี ไม่มีใครรู้จักคุณเลยคุณไปอยู่ในป่าในเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณไม่มีทางที่จะดังได้นะครับ คุณไม่มีทางที่จะขายดีได้นะครับ คนที่จะ คนที่จะขายดีได้นะครับ เหมือนสินค้าเนี่ยมันจะต้องมีการตลาดเข้ามาช่วยนะครับ มันจะต้องได้การออกสื่อ มันจะได้มีได้การรับรู้นะครับ ซึ่ง ยังไงเราก็จะต้องทำการตลาดนะครับ มาถึงในส่วนที่สองนะครับทำการตลาดพอเราทำการตลาดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราค่อยไปข้อที่ สาม ก็คือการที่เราไปเรื่องของ operating system นะครับ หรือว่าการจัดระบบระเบียบนะครับ ในส่วนที่เราเนี่ยสามารถที่จะแยกร่างได้นะครับ เราสามารถที่จะให้คนอื่นเนี่ยทำงานได้เหมือนกับที่เราทำนะครับทำระบบขึ้นมาทุกคน ระบบพวกนี้คือให้มันสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ วัดผลได้ทุกคนพอวัดผลได้เนี่ยมันจะมีเกิดการที่เรียกว่าพัฒนานะครับ พอเราพัฒนาได้เนี่ยเราก็สามารถทำซ้ำไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวเนี้ยพอเราเริ่มที่จะทำ operating system เรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็ค่อยไปที่เรื่องของ finance นะครับ เรื่องของการเงินการบัญชีนะครับ เราไปจัดระบบดูว่าเฮ้ยการเงินการบัญชีของเราเนี่ยในส่วนสุดท้ายในข้อที่สี่นะว่าเฮ้ยการเงินการบัญชีของเราเนี่ยเราจะมีแผนยังไงบ้าง ลงทุนเพิ่มไหมหรือว่ากินส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้ หรือว่าขยายตลาดไปอีก หรือเราจะ exit นะครับ เราจะออกจากธุรกิจนี้ไปเลย แต่ขายหุ้นให้คนอื่นไปซะ หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นสี่ข้อย่อๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องเริ่มต้นการทำแบรนด์หรือทำธุรกิจใหม่เนี่ยผมจะเริ่มตามนี้ตามนี้ทุกคน แต่ว่าหลาย ๆ คนนะครับ คือมาถึงเนี่ยจะไปเริ่มจากการที่ ไปทำการตลาดก่อน บางคนก็เริ่มจากบัญชีก่อน บางคนมาเริ่มที่ห้องแพ็คก่อน พวกเนี้ยก็คือค่อนข้างหลงทางทุกคน มันเหมือนแบบ มันไม่รู้ว่าจะอะไรก่อน ให้เรียงตามนี้ทุกคนอย่าไปข้ามข้อเลยนะครับ ก็คือข้อหนึ่งนะครับ หาสินค้าและบริการทุกคน สอง ก็คือเรื่องของ การทำการตลาดนะครับ marketing นะครับ ข้อที่ สาม ก็คือไปทำระบบทุกคนไปทำ operating system ซะ ข้อที่ สี่ ก็คือ financial นะครับ ไปทำระบบเกี่ยวกับเรื่องการเงินการบัญชีนะครับ เพื่อให้เราเนี่ย ได้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายนะครับ แล้วก็อุดรูรั่วอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ มีเงินนะครับไป หาโอกาสนะครับ หาเงินหาโอกาสใหม่ๆนะครับ ก็ผมนายเคก็ขอตัวโกยนับไปก่อนทุกคน คลิปนี้สวัสดีครับ